โอ้สาวน้อย เต็ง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  โอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับก็วันนี้ถือโอกาสได้มาที่ มินาคาเฟ่นะครับผมโอเคก็ถือว่าบรรยากาศดูนะครับผมรอบๆข้างนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งผมว่าน่ามาเช็คอิน ว่าก็ไม่ไกลจากมอธรรมศาสตร์นะครับ เท่าไหร่นะครับประมาณจากประมาณสิบเจ็ดกิโลได้นะครับผม โอเคเราก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่ครับผม ก็ในจุดตรงนี้ก็คือ ร้านกาแฟชื่อว่ามามี่นะครับ โอเคครับผมเนี่ย สถานที่น่าจะเหมาะกับ หนุ่มสาว ที่มากินกาแฟชมบรรยากาศ ชิลๆครับผม สถานที่น่าจะ โอ้เหมาะแก่การนั่งกินกาแฟรับลมชมหนาว <laughs> ชมร้อนมากกว่านะครับตรงนี้ อ่าทางที่เรามาก็นั่นคือทางที่เดินเข้ามานะครับข้างใน ส่วนในจุดตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผมก็มีทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟไปด้วยนะครับผม ก็มีนั่งอยู่คนเดียวครับ นั่งเงาง้อยนะฮะไม่มีใครนั่งด้วย <laughs> เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับผม นี่ครับ บริเวณที่นั่งกินกาแฟ ชิลๆสบายๆ ตามบรรยากาศของการ ร้านที่นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็เปิดเพลงเขาคลอ เบาๆ โอ้โห ผมนึกว่ามางานแต่ง โอ้บรรยากาศดีมากนะครับพอดี search เจอในอินเทอร์เน็ตก็เลย มา เที่ยวชมดูเล็กๆน้อยๆสถานที่ที่น่ามาเช็คอินอีกที่หนึ่งก็ได้ว่าได้ครับผม สวยมากครับสุดจริงครับผมผมคิดว่าน่าจะจัดงานแต่งหรือใครที่อยากจะถ่าย wedding ยังผมคิดว่าสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่ายังถ่ายได้เลยครับผม wedding ในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งตรงๆก็คือเป็นร้านกาแฟนั่นแหละแต่ว่าเขาจัดสถานที่ได้สวยมาก ยอมรับว่าสวยจริงๆทั้งเนี่ยที่นั่งกินกาแฟชิลๆสบายๆนะครับ นะครับบริเวณนะครับผม
สีคิ้วนะ อ่ะสี
ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มานั่งทำงานในจุดตรงนี้เผื่อใครที่จะมาอยาก ผ่อนคลายความเครียดหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆหรือวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอย่างนี้ก็ได้ผมก็มาในวันหยุดนะครับผมก็เลย มาแบบในชุดทำงาน <laughs> ก็ว่าได้นะครับก็เลยมาเที่ยวชมในจุดแห่งนี้เป็นสถานที่น่าเช็คอินแล้วก็นั่งกินกาแฟชมบรรยากาศชิลๆนะครับผมเป็นบรรยากาศ ข้างๆริมคลองนะครับผม ข้างๆริมคลองเขาก็จะมานั่งเช็คอินนั่ง ชมนกชมไม้ชมป่าชมเขาแล้วก็มาชม เราด้วยนะครับยี่หนอ กินด้วยนะครับผมโอ้ ที่บ้านเขาเรียกสเปอร์หรือเปล่าวะ <laughs> เรียกไม่ถูก